เด็กๆวันนี้นะคะคุณครู จะมาพบกับ เนื้อหาทบทวนนะคะวันนี้เนื้อหาทบทวนนักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าหลังจากฟังคลิปวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูจะมีแบบ ทดสอบหลังเรียนให้นะคะนักเรียนตั้งใจทำเลยนะคะรอบนี้ตั้งใจ ทำให้ดีที่สุด20ข้อนะคะคุณครูมีให้20ข้อนักเรียนต้องตั้งใจที่สุดแล้วก็เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งที่คุณครูเคยสอนไว้นะคะให้ดู2คลิปนะคะคลิปนี้กับคลิปที่คุณครูสอนไว้นะคะ มาดูทบทวนเนื้อหากันนะคะ จะคล้ายๆกันกับคลิปที่เคยผ่านมานะคะแต่คุณครูทบทวนให้นะคะ การเลือกเสื้อผ้านะคะการเลือกใช้เสื้อผ้าเลือกใช้แบบไหนมาดูกันนะคะ การเลือกเสื้อผ้าเป็นยังไง นักเรียนไปเที่ยวทะเล จะต้องเลือกเสื้อผ้าแบบไหนในคลิปที่แล้วคุณครูสอนแล้วนะคะในหนังสือ ของเราก็มีนะคะก็คือเสื้อผ้าที่มีความสำคัญอย่างไรดูนะคะ เพื่อปกปิดร่างกายเพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็เพื่อป้องกันแสงแดดนะคะทำให้เราดูผู้สวมใส่ดูสวยงามด้วยนะคะถ้าเราสวมใส่เสื้อผ้าได้ถูกต้องนะคะแล้วก็สมกับ ตัวเองนะคะเหมาะสมกับตัวเอง นะคะหลักการเลือกใช้เสื้อผ้าเป็นยังไงคะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองทำให้น่ามองและช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดีขึ้นซึ่งมีหลักการเลือกดังนี้มาดูกันค่ะ เลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสีผิว มาดูกันนะคะคนผิวขาวควรสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสีขึ้นอยู่กับความชอบความเหมาะสมของงานและก็สถานที่ด้วยนะคะ คนผิวสองสีผิวสองสีคือผิวยังไงจะค้ำก็ไม่ค้ำจะขาวก็ไม่ขาวนะคะก็คือควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีอ่อนนะคะได้ทุกสีสีชมพูสีเหลืองซึ่งจะเป็นทำให้เราดูอ่อนหวานมากขึ้นนะคะสองสี สีผิวสองสีนะคะ ดูคนผิวคล้ำควรใส่ยังไง ควรเลือกเสื้อผ้าที่มี สีค่อนข้างอ่อนๆนะคะคนผิวคล้ำๆหน่อยก็ใส่เสื้ออ่อนๆนะคะเพราะว่าจะทำให้เราดูขาวขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีเข้มนะคะ ต่อไปเลือกสีและ ลวดลายเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างเลือกยังไงคะหลักการเลือกยังไงคนอ้วนควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีเข้มเพื่อ ให้รูปร่างดูเล็กลงนะคะ ผ้ามีลายดอกเล็กๆหรือมีเส้นลายแนวตั้งเพื่อช่วยให้รูปร่างดูสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็คือคนอ้วนควรใส่นะคะ ต่อไปคนผอมควรใส่ยังไงควรเลือกเสื้อผ้าที่มีสีอ่อนๆผ้าที่มีลายดอกใหญ่ๆนะคะ หรือมีเส้น ลายแนวขวางเพื่อให้ดูรูปร่างใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ควรสวมใส่รัดรูปเกินไปเพราะถ้ารัดรูปเกินไปจะทำให้เรายิ่งผอมมากขึ้นนะคะอันนี้ ต่อไปนะคะ หลักการเลือกเสื้อผ้ามีหลักการยังไงบ้างหลักการเลือกเสื้อผ้า คนรูปร่าง สูงใหญ่ควรใส่แบบไหนควรใส่เสื้อผ้าที่มี ลายแนวนอนนะคะคนสูงใหญ่ควรลายแนวขวางนะคะ เพื่อให้รูปร่างดูเตี้ยลงก็คือลายขวางลายตัดนั่นเองนะคะที่คุณครูเคยสอนไว้นะคะในคลิปที่แล้วนะคะ คนเตี้ยควรใส่ยังไงคะควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลายแนวตั้งเพื่อให้รูปร่างดูสูงและเพรียวขึ้นนะคะ เลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวัยและผู้สวมใส่เลือกยังไงมาดูกันค่ะวัยเด็กควรเลือกยังไงคะควรเลือกเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสมีลายการ์ตูนและก็สวมใส่สบายนะคะ ต่อไปวัยรุ่นควรเลือกยังไงคะควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสแบบสุภาพเคลื่อนไหวได้คล่องตัวนะคะ คล่องแคล่วว่องไวผู้ใหญ่ควรใส่ยังไงมาดูค่ะผู้ใหญ่นะคะควร สวมใส่เสื้อผ้าที่มีเรียบๆมีลายมีลวดลายน้อยๆเพื่อให้ดูแล้วเรียบร้อยและมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มาดูเรื่องที่2นะคะคุณครูรวบเลยนะคะการทำความสะอาดรองเท้า มีวิธีการทำความสะอาดยังไงบ้างนักเรียนมาดูกันค่ะ รองเท้านะคะช่วยป้องกันอันตรายแก่รองเท้าแก่เท้าเราป้องกันการเหยียบเศษแก้วนะคะป้องกันเชื้อโรคหรือพยาธิที่อยู่ตามพื้นดินไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนะคะชนิดของรองเท้าจะมีรองเท้าหนังและก็รองเท้าผ้าใบนะคะที่เป็นผ้าแล้วก็รองเท้าแตะนะคะรองเท้าฟองน้ำนั่นเองนะคะ ข้อปฏิบัตินะคะ รองเท้าแตะมีวิธีการทำความสะอาดยังไงก็คือเคาะฝุ่นที่รองเท้าออกให้หมดแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนำไปซักในผงซักฟอกใช้แปรงถูขัดถูให้สะอาดแล้วล้างด้วยน้ำสะอาด 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็สะบัดแล้วก็ตากให้แห้งนั่นเองนะคะดูตามภาพเลยค่ะ ต่อไป ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบทำยังไงคะก็คือ รองเท้าผ้าใบเปื้อนโคลนให้ปล่อยทิ้งไว้ให้โคลนแห้งหลังจากนั้น เคาะเศษดินออกใช้แปรงอ่อนขัด ปัด รอยเปื้อนและฝุ่นแล้วก็แกะเชือกรองเท้าออกแล้วก็ค่อยเอาไป ซักในน้ำเปล่าใช้แปรงถูขัดนะคะ ขัดรอยเปื้อนออกแล้วรองเท้าแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าแล้วก็เอาเชือกรองเท้าออกแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วนำไปแช่ผงซักฟอกประมาณ 20 นาที ใช้แปรงถู ออกให้หมด ภายในและภายนอกนะคะ ล้างทำความสะอาดสะบัดออกให้แห้ง ถ้าเป็นรองเท้าสีขาวควรใช้น้ำยาเคลือบผ้าสีขาวให้ทั่วแล้วนำไป ผึ่งแดดแล้วใช้กระดาษชำระนะคะ แปะรองเท้าเพื่อที่จะซับรอยด่างดำสีเหลืองๆตามรองเท้านะคะ ต่อไปรองเท้า ก็นำรองเท้าไปยังไงคะ ดูวิธีการตากรองเท้านะคะ ให้น้ำไหลออกจากรองเท้าเพื่อช่วยให้มันแห้งเร็วนะคะ แล้วก็นำไป เชือกมันไปแขวนตากไว้ให้ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปรองเท้าหนังควรทำยังไงคะ ก็คือถ้ารองเท้าหนังเปื้อนฝุ่น แปรงขนอ่อนปัดฝุ่นออกจากรองเท้าจากหรือมีโคลนก็ได้นะคะ ก็ปัดออกเพื่อ ให้นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดนะคะ โคลนออกให้หมดนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดน้ำออกให้หมดแล้วก็นำไปผึ่งให้แห้ง จากนั้นก็ ใช้ผ้าหรือแปรงขัดรองเท้า ขัดรองเท้าให้ทั่ว และปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง แล้วใช้แปรงขัดรองเท้าขัดรองเท้าจนขึ้นเป็นเงา ก็คือให้ใช้ใส่น้ำยาขัดเงาด้วยนะคะ อันนี้คือรองเท้าหนังนะคะ ต่อไป ข้อควรระวังนะคะ ห้ามให้รองเท้าหนังเปียกน้ำ เพราะจะทำให้หนังเสื่อมคุณภาพที่คุณครูบอกไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนทำยังไง กระเป๋านะคะ ชนิดของกระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าหนังและก็กระเป๋าผ้านะคะ นักเรียนมีวิธีการยังไงนะ ต่อไปค่ะการปฏิบัติ เป็นการลงมือปฏิบัติในการวางแผนกระเป๋าหนังมีวิธีการทำความสะอาดยังไง ก็คือนำสิ่งของออกนะคะ ทุกอย่างออกจากกระเป๋าให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นก็ถ้ากระเป๋ามีรอยเปื้อนเป็นจุดให้นำผ้าชุบน้ำนะคะน้ำส้มสายชูเช็ดตรงรอบตรงที่เปื้อนๆนะคะเบาๆนะคะ จากนั้นก็อะไรคะนำผ้าแห้งหรือผ้านุ่มชุบน้ำยาขัดเงา น้ำยาขัดหนังทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็ ให้ขัดให้ขึ้นเงาและให้มันเกิดเงาเลยสวยงามเลยนะคะ ต่อไป ข้อควรระวังห้ามให้กระเป๋าหนังเปียกน้ำเพราะจะทำให้หนังขึ้นราและก็เสื่อมคุณภาพนั่นเองนะคะ กระเป๋าหนังเราจะขึ้นราก็เหมือนรองเท้าห้ามให้โดนน้ำเลยนะคะ ห้ามไปแช่น้ำนะคะ กระเป๋าผ้ามีวิธีการยังไงก็คือ เอาของออกให้หมดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอาแปรงขนเบาขนอ่อนๆนะคะ ขัดทำความสะอาดปัดฝุ่นออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็อะไรคะ เช็ดใช้ผ้า ชุบน้ำเช็ดกระเป๋าให้ทั่ว ใบนะคะแต่ถ้ามันสกปรกมากนักเรียนสามารถใช้ นำไปซักได้นะคะกระเป๋าผ้าถ้าเป็นกระเป๋าผ้านะถ้าเป็นกระเป๋าผ้าแล้วก็นำไปตากนะคะ ต่อไป แล้วก็เก็บหนังสือเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดเก็บเข้ากระเป๋าให้เรียบร้อยเลยนะคะ เตรียมหนังสือเป็นรายกลุ่มนะคะ สาระนะคะแต่ละวันว่าเราจะ จัดกระเป๋ายังไงนะคะจัดสมุดหนังสือยังไงจัดเพื่ออะไรทำไมเราถึงจัดกระเป๋าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าจะทำให้กระเป๋าได้ไม่หนักเกินไปเวลาเราจะนำไปโรงเรียน นะคะควรจัดกระเป๋าให้เรียบร้อยตามวันเวลาตามตารางเรียนนั่นเองนะคะแยกประเภทเครื่องเขียนนะคะเครื่องมือทำความสะอาดนะคะแยกเครื่องมือในการทำการเรียนของเราอย่างเช่นเครื่องใส่อุปกรณ์การเรียนดินสอนะคะ